สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะอธิบายถึงความรู้เบื้องต้นในการทำบัญชีสำหรับธุรกิจ การทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายสินค้าหรือบริการ ต่างมีวัตถุประสงค์เพื่อการทำรายได้ให้กับองค์กร และแสวงหากำไรให้กับธุรกิจ ดังนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารจึงจำเป็นที่ต้องเข้าใจลักษณะของการบัญชี โดยจะทำให้สามารถใช้ข้อมูลทางการบัญชีประกอบการตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นในคลิปนี้จึงรวบรวมแนวคิดหลักการทางบัญชีที่สำคัญประกอบด้วย ความหมายของการบัญชี วัตถุประสงค์ของการทำบัญชี ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำบัญชี ประเภทของธุรกิจ รูปแบบการจัดตั้งธุรกิจ งบการเงิน งบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน และแบบทดสอบการจำแนกรายการทางบัญชี สำหรับความหมายของการบัญชี การบัญชีหมายถึงศิลปะของการรวบรวม บันทึก จำแนก และทำสรุปข้อมูล อันเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจของธุรกิจในรูปของตัวเงิน โดยผลงานขั้นสุดท้ายของการทำบัญชีคือ การให้ข้อมูลทางการเงินที่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลหลายฝ่าย และผู้ที่สนใจในกิจกรรมของธุรกิจ ทั้งนี้วัตถุประสงค์ของการทำบัญชีประกอบด้วย 1. เพื่อจดบันทึกรายการค้าต่างๆที่เกิดขึ้นตามลำดับเหตุการณ์ก่อนและหลัง 2. เพื่อให้เจ้าของกิจการทราบถึงผลการดำเนินงานของกิจการว่า ในรอบระยะเวลาบัญชีนั้น กิจการมีกำไรหรือขาดทุนจำนวนเท่าใด 3. เพื่อให้เจ้าของกิจการทราบถึงฐานะทางการเงินของกิจการณวันใดวันหนึ่ง 4. เพื่อป้องกันการสูญหายและการทุจริตในสินทรัพย์ของกิจการ 5. เพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับของกฎหมายที่กำหนด 6. เพื่อให้เกิดการคำนวณภาษีที่ต้องจ่ายให้แก่ภาครัฐได้อย่างถูกต้อง 7. เพื่อให้เป็นข้อมูลทางการเงินที่ใช้ในการตัดสินใจและวางแผนงานด้านต่างๆสำหรับผู้บริหารของกิจการ สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากการทำบัญชี การทำบัญชีจะมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. กิจการสามารถควบคุมและดูแลรักษาทรัพย์สินของกิจการได้ 2. กิจการได้รับข้อมูลอย่างเพียงพอ เพื่อนำมาใช้ในการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3. กิจการทราบถึงผลการดำเนินงานและทราบถึงฐานะทางการเงินที่ถูกต้อง 4. ช่วยป้องกันความผิดพลาดในการจดบันทึกบัญชีซ้ำและลืมจดบันทึกบัญชี 5. บุคคลภายนอกสามารถทราบข้อมูลทางการเงิน เพื่อประโยชน์ในการตัดสินใจในการลงทุนหรือการซื้อขายสินค้าได้ สำหรับประเภทของธุรกิจ ในการดำเนินธุรกิจสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ ธุรกิจประเภทผลิต ธุรกิจประเภทผลิตส่วนใหญ่จะมีโรงงานสำหรับการผลิตสินค้า รายได้หลักของธุรกิจผลิต คือเงินที่ได้จากการขายสินค้า และค่าใช้จ่าย คือต้นทุนในการซื้อวัตถุดิบ ค่าจ้างคนงาน และค่าใช้จ่ายในกระบวนการผลิต โดยค่าใช้จ่ายทั้ง 3 ส่วนนี้จะรวมกันเป็นต้นทุนสินค้า ส่วนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในสำนักงานจะถือเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ประเภทของธุรกิจประเภทที่ 2 ได้แก่ธุรกิจบริการ ธุรกิจบริการจะมีรายได้หลักจาก ค่าธรรมเนียมการให้บริการ รายจ่ายหลักได้แก่เงินเดือนพนักงาน ค่าวัสดุสิ้นเปลือง ค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภค รายจ่ายในกิจการ ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน สำหรับธุรกิจบริการนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นในธุรกิจบริการคือ การวัดผลการดำเนินงาน ทั้งนี้เนื่องจากลักษณะของผลิตภัณฑ์จะไม่เห็นเป็นตัวตนที่ชัดเจน ตัวอย่างของธุรกิจบริการ เช่น โรงพยาบาล สำนักงานกฎหมาย หรือบริษัทที่ปรึกษาต่างๆ เป็นต้น ประเภทธุรกิจประเภทที่ 3 ได้แก่ ธุรกิจซื้อมาขายไป ธุรกิจซื้อมาขายไป เป็นกิจการที่ซื้อสินค้า ทั้งขายส่งและขายปลีก โดยไม่ใช่ผู้ผลิต รายได้หลักของกิจการมาจากเงินที่ได้จากการขายสินค้า สำหรับค่าใช้จ่ายจำแนกออกเป็น2ส่วนคือ ต้นทุนสินค้าที่ขาย และค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ตัวอย่างของธุรกิจประเภทนี้ เช่น ห้างสรรพสินค้า ร้านขายยา หรือร้านขายของชำทั่วไป ทางการเงิน โดยงบแสดงฐานะทางการเงินของกิจการ เป็นงบที่แสดงถึงฐานะของกิจการณวันใดวันหนึ่ง โดยงบแสดงฐานะทางการเงินจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของกิจการ ซึ่งงบแสดงฐานะทางการเงิน จะทำให้ผู้ใช้งบสามารถทราบถึงโครงสร้างทางการเงินของกิจการ สามารถประเมินถึงสภาพคล่อง หรือความเสี่ยงของกิจการได้ โดยสินทรัพย์ในงบแสดงฐานะทางการเงิน หมายถึงสิ่งของ ทรัพย์สิน หรือที่กิจการเป็นเจ้าของ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อกิจการในอนาคต โดยหนี้สินในงบแสดงฐานะทางการเงิน หมายถึงภาระผูกพันที่กิจการจะต้องจ่ายชำระในอนาคต และส่วนของเจ้าของที่แสดงในงบแสดงฐานะทางการเงิน หมายถึงส่วนของสินทรัพย์ที่เหลืออยู่หลังจากหักหนี้สินของกิจการ โดยในงบดุลรายการรวมของสินทรัพย์จะต้องเท่ากับรายการรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของเสมอ งบแสดงฐานะทางการเงิน สามารถจัดทำได้2แบบ แบบที่1 คืองบแสดงฐานะทางการเงินแบบบัญชี รูปแบบงบแสดงฐานะทางการเงินแบบบัญชี จะประกอบไปด้วย ฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นรายการที่แสดงถึงสินทรัพย์ ฝั่งขวา แสดงรายการของหนี้สิน และส่วนของผู้ถือหุ้น ตัวอย่างของรายการสินทรัพย์ในงบดุล ได้แก่ สินทรัพย์หมุนเวียน ประกอบด้วย เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้การค้า ตั๋วเงินรับ สินค้าคงเหลือ และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ได้แก่ ที่ดิน อาคาร อุปกรณ์ และสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน สำหรับหนี้สิน ในงบแสดงฐานะทางการเงิน ประกอบด้วย หนี้สินไม่หมุนเวียน เช่น เงินเบิกเกินบัญชี เจ้าหนี้การค้า เงินกู้ยืมระยะสั้น หนี้สินหมุนเวียนอื่น หนี้สินไม่หมุนเวียนประกอบด้วย เงินกู้ระยะยาว งบแสดงฐานะทางการเงินแบบบัญชี ฝั่งขวายังมีส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วน หรือส่วนของเจ้าของ ประกอบด้วย ทุน กำไรสุทธิ และถอนใช้ส่วนตัว ทั้งนี้ งบแสดงฐานะทางการเงิน ยอดรวมสินทรัพย์จะต้องเท่ากับรายการยอดรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของเสมอ งบแสดงฐานะทางการเงินแบบ 2 ได้แก่งบแสดงฐานะทางการเงินแบบรายงาน งบแสดงฐานะการเงินแบบรายงาน จะประกอบด้วยรายการสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของผู้ถือหุ้น ซึ่งจะแสดงรายการเป็นแบบแนวตั้ง ทั้งนี้หลักการทำงบแสดงฐานะทางการเงิน ยังคงต้องยึดหลักยอดรวมของสินทรัพย์ จะต้องเท่ากับรายการยอดรวมของหนี้สิน และส่วนของเจ้าของเสมอ สำหรับ งบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุน เป็นงบที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของกิจการ ในรอบระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งข้อมูลในงบกำไรขาดทุนจะประกอบไปด้วย รายได้และค่าใช้จ่าย หากในรอบระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง กิจการมีรายได้ทั้งหมดที่สูงกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมด กิจการจะมีกำไรสุทธิ ในทางตรงกันข้าม หากกิจการมีค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้ กิจการจะมีผลขาดทุนสุทธิ โดยรายได้ในงบกำไรขาดทุน หมายถึง การเพิ่มขึ้นของประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ในรอบระยะเวลาบัญชี ในรูปกระแสเข้า หรือการเพิ่มขึ้น การเพิ่มค่าของสินทรัพย์ หรือการลดลงของหนี้สิน อันส่งผลให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น สำหรับค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุน ค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนหมายถึง การลดลงของผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในรอบระยะเวลาบัญชี ในรูปของกระแสเงินออก หรือการลดค่าของสินทรัพย์ หรือการเพิ่มของหนี้สิน อันส่งผลให้ส่วนของเจ้าของลดลง สำหรับตัวอย่างของงบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนทำได้2รูปแบบ แบบแรก งบกำไรขาดทุนแบบขั้นตอนเดียว งบกำไรขาดทุนแบบขั้นตอนเดียว ประกอบด้วย รายการ รายได้ ค่าใช้จ่าย กำไรขาดทุน ก่อนต้นทุนทางการเงินและภาษีเงินได้ ต้นทุนทางการเงิน กำไรขาดทุนก่อนภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้ และกำไรสุทธิ สำหรับงบกำไรขาดทุนแบบหลายขั้นตอน งบกำไรขาดทุนแบบหลายขั้นตอน จะประกอบด้วย รายการ รายได้ ต้นทุนขาย หรือต้นทุนการให้บริการ กำไรขาดทุน ขั้นต้น รายได้อื่น กำไรขาดทุนก่อนค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายในการบริหาร ค่าใช้จ่ายอื่น ยอดรวมค่าใช้จ่าย กำไรหรือขาดทุนก่อนต้นทุนทางการเงินและภาษีเงินได้ ต้นทุนทางการเงิน กำไรหรือขาดทุนก่อนภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้ และกำไรขาดทุนสุทธิ กรณีที่กิจการเลือกแสดงงบกำไรขาดทุน แบบแจกแจงค่าใช้จ่ายตามหน้าที่ กิจการจะต้องเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมในหมายเหตุประกอบงบการเงิน เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายตามลักษณะของค่าใช้จ่าย เป็นยังไงบ้างคะ ข้อมูล เบื้องต้น เกี่ยวกับการทำบัญชีธุรกิจ จากนี้เราลองฝึกปฏิบัตินะคะ ลองฝึกปฏิบัติการจำแนกรายการทางบัญชี โดยให้ระบุรายการบัญชีดังต่อไปนี้ว่าเป็นรายการบัญชีซึ่งปรากฏอยู่ในหมวดใด ประกอบด้วยหมวดสินทรัพย์ หนี้สิน หรือส่วนของเจ้าของ โดยรายการทางบัญชี ประกอบด้วยเงินฝากธนาคาร ลองคิดดูนะคะ เงินฝากธนาคารจะปรากฏอยู่ในหมวดบัญชีประเภทใด สินทรัพย์ หนี้สิน หรือส่วนของเจ้าของ เรามาเฉลยกันนะคะ เงินฝากธนาคาร จัดอยู่ในหมวดบัญชีของสินทรัพย์ ตั๋วเงินรับ วัสดุสำนักงาน และเครื่องตกแต่ง ต่างเป็นหมวดบัญชีสินทรัพย์นะคะ สำหรับตั๋วเงินจ่าย เจ้าหนี้ ถือเป็นบัญชีอยู่ในหมวดหนี้สิน อาคาร เป็นบัญชีอยู่ในหมวดสินทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับเงินสด ก็ถือเป็นบัญชีในหมวดสินทรัพย์ ทุน เป็นบัญชีอยู่ในหมวดส่วนของเจ้าของ เงินกู้ เป็นบัญชีอยู่ในหมวดหนี้สินนะคะ ที่ดิน เป็นบัญชีอยู่ในหมวดของหนี้สิน ถอนใช้ส่วนตัว เป็นบัญชีในส่วนของเจ้าของนะคะ ลูกหนี้และรถบรรทุก 2 รายการสุดท้ายก็เป็นบัญชีอยู่ในหมวดของสินทรัพย์ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อท่านและขอขอบคุณที่ติดตามและจะเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ